เนี่ยบอก ก่อนพี่ก่อนอุ้ยพี่ผมมาแล้ว โอ้โห เดินไปเอาเลย
เฮ้ย ประมาณครับ
ประมาณครับ เบ็ดแหลกครับผม นี่ ปักเบ็ดเนาะ วันนี้เรามีอุปกรณ์พร้อมนะครับโอ้โหบรรยากาศดีขนาดครับผม แรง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  กี่ตัวปอนี่ กี่ตัวครับนี่ งามถึงนั่นเนาะ นะ โอ้บรรยากาศดีเนาะ เต็มที่มาได้ครับพี่ ยอดครับบรรยากาศร้อยล้าน ปีสปกครับ <laughs> ร้อยล้าน เออธวัชชัยได้ไหม ได้ก่อ ได้ก่อ กำลังมาล่ะ
กันหน่อยเป็นไหนอยู่
ไหนพูดมากะ บรรยากาศพันล้าน เนี่ยบอก ก่อนพี่ก่อนอุ้ยพี่ผมมาแล้ว โอ้โห โอ้ยเดินไปเอาเลย จะเข้าลงเนี่ยพี่แบบนี้กันพี่ซ่าหนึ่งกับสักห้าหลังได้ก็ สื่อไปหมดเลยล่ะ โอเคพี่ ตอนนี้เป็นการเป่าคาถาเนาะ วางคาถาละ ก็อาจารย์ เม็ดไหมพี่
หมัน มา
น้ำกระจัดนักเหมือนกันเนาะพี่เนาะ โอ้ปีนี้น้ำนัก ตีบเคยท่วมท่วมหมดเลยพี่ ข้างกว้านซะไหม นั่นดิ ตั้งที่มันน้ำไหลนี่คือมันถึงหัวเนาะน้ำมันอยู่ออกมาทางนี้มันก็ดึงมาจ้อมกันเนี่ยเนาะ
แข็ง
นี่น้าไข่หมูเนาะ แค่มันเนาะ
รอยไทยเอ้ยข้าเคยไทยผา เดี๋ยวนี้เจ้ามาคิดจาก ฝากให้ เป็นรอยไทยช้ำเปลี่ยนรอยไทยใหม่ ทิ้งรอยไทยเก่าระกำอกใครใครบ้างไม่ช้ำเมื่อยามเห็นรอยไทยแปล ทุ่งนาแดนนี้คงร้างไปอีกนานข้าเองก็เหลือจะทานเพราะมันแส
ปีนั้นมีคนฉลามด้วยนะพี่
นสุดจะแก้
ปลาฉลาม ปลากเบ็ดนี่นะ
หมดกำลังใจแล้วเรือเมยข้าคงตายแน่จะ
กระแต
สลามที่ขวดที่บ้าน
ไถไปอีกก็กลัวแพ้ เพราะรอยมันแปลเสียแล้ว
ฉลามขวด10 บาท
เรียมเมย
ทางมาตีหลังที่48แล้วครับผม50หลัง เบิดมาใจด้วยกันครับเบิด รอดูผลงานเนาะพี่เนาะเบิดเขามาใจเนาะพี่เนาะ เขาเอกใส่กลับก่อน หรือว่าจะได้
เขาใส่ให้เรา
ใจ ครับได้ครับจะไป หลังที่50ครับ โอเค รอพอ แหมเบิดทำกำ คิดว่าได้ก็พี่
โอ้โห
สุดยอดเนาะ
นี่มันเนี่ยอะไรอย่างกันนี่
ไปพูดปะ ตอนนี้รอเวลาเนาะพี่เนาะ สักเกินชั่วโมงเขาไปใจให้เราครับ กี่ใส่ไว้เบ็ดแหลก ใส่ไว้3อันได้นะพี่เนาะ ถูกแต่ดอก ฝนเริ่มตกแล้ว
ไป
เดี๋ยวรอสักเกินชั่วโมงครับผมไป
ดุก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 
โอ้ปลาลูกครับ ลงมือนะ โอ้ยปลาลูกครับผม เสียง ก้อยลงมือเสียว
เฮ้ย ประมาณครับ
ประมาณครับ เบ็ดแหลกครับผม เข้าปากแล้วเนี่ย
เออ ขนาดไม่ได้ใช้เงี้ยหรอก
ไม่บาดจังเป็นปูหรือเป็นปลาครับ ฮะปูละ
โอ้
ใช่จัดคำแล้วนะพี่เนาะ ครับผมโอ้โหนี่ไงไงไง ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อีกตัวแล้วครับท่าน อีกตัวแล้วครับท่าน
งอมงอม ปูไป โอ้นี่มาเจอปูนี่
ปลา ถ้าเงียขึ้นบนนี่ปลา เป็นปลาอย่างนี้ ปลาดุกครับ
โอ้ ดุกอีกแล้วครับผม แตกสองครับ แป๊บเดียวครับตัวสวยครับ
มาครับมาครับ
หลุมงามหลุมงาม ก่อยระวังมือไปสิโอ
โอ้ยปลาไข่ทั้งนั้น
เต็มปากต่อไปเลยครับคนกับก้อนครับมานี่ ไอ้กระบี่ไม้นี่
งอครับ
โอ้นี่ไงมังงอได้ว่ะ
เดี๋ยว
โอ้โอ้โอ้ ก่อยใจเย็น ลุกครับผม <laughs> หันหัวละ
ตามเคยครับ
หันหัวละ
ตามเคยครับปลาดุก
โอ้ ลุกครับลุกครับ แตกสามครับ ลุกสวยโอ้ลุกงามเนาะพี่น้อง
ใส่มาฐาน
ใส่มาฐานครับ ฝนกระตกละ
เอ๋ไข่ทั้งนั้นนะครับ เต็มคาราเบ
ระวังมือผมด้วย
ล
โอ้ยเบาๆบางๆมันโดนมือนะเจ็บนะพี่
ต้องจัดการครับ
ไปก่อยใจเย็น นี่บาง เรามีปลาช่อนปลาเป็นห้องปลาก็ไป ปลาจะละ
กันละ
ปลาจะละ เลือดใคร เลือดบังใช่ไหม ไป รอบนี้รอบสุดท้ายครับพรุ่งนี้คือปีสันมาใจตอนตี 5ครับ รอบนี้ให้เป็นรอบสุดท้ายก่อนสำหรับวันนี้ เนาะพี่เนาะ แทนโอ้โหตัวนี้สวยพี่
ใหญ่
เอาบ้างชูหน่อย ชูหน่อย ค่อยๆใจเย็น มันกัดเต็มคำ ไม่ <laughs> ไฟ โอเคใส่ มันผูกมาใจไหมครับ
เฮ้เฮ้ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นๆ
ใส่ละไว้นะครับ
เป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่น ลมพัดเย็นๆมาเดินเล่นไปตามทุ่งนา
ไว้เจอกันพรุ่งนี้ใหม่ครับ
แสนสุขใจนั่งบนหลังควายควายก็และเล็มยา นั่นกบร้องกบอบอยู่กลางนา เสียงเขียดร้องจ้าเมื่อเวลาฝนพรำ